เดินขยับขึ้นมาหน้าได้
ถามว่าเฮียเทอะไร
แมงมันแมงมัน
เนี่ยเหรอครับ
นี่ครับ
เทอะไรลงไป
เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับมันเป็นแมลงอย่างหนึ่งครับผม
แมงมันแมงมัน
หวานเลยอ่ะนี่
ผมไม่รู้มันมาด้วยกันหรือเปล่าแต่มันดีครับ
โรยเค้ก
เลย ไปหาไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหมือน กินได้เหรอ
ไม่เหมือนต่อเลยอ่ะมันคือต่อ
นะ
ไม่เคยเลยครับ
เออเคยกินได้แต่รสด้วย นี่หน้าตามันคือเหมือนต่อเลยครับ
ผึ้งเลยอ่ะ
เหมือนผึ้งเหมือนแตนเลยเหมือนต่อตัวใหญ่
ทุกคนช่วย search หน่อยว่าแมงมันนี่มันกินได้จริงๆใช่ป่ะ
ไม่รู้นะ
เฮียครับเขางงกับไอ้ที่ใต้คางมาก คืออะไร
เดี๋ยว search ถามพี่กูก่อน แมลงมัน แมลงมันเป็นชื่อเรียกของมดชนิดหนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นมดราชินี สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้
เยโซโล่เลย
แมงมันกินได้ค่ะ
แมลงมันเป็นชื่อเรียกของมด
อร่อยอยู่นะ
ดีอยู่
ผสมกันนะ กินมันแบบเหมือนกินไอ้โกโก้ครันช์ที่มันเป็นรสช็อกโกแลตอะกับนมอะ
เฮ้ยดูหมดเอง
เชื่อ หลอน
อ๋อ
ปิดไม่แน่น
พี่เบียร์เปิดประตูไงครับอากาศมันดูด
ใจกันไปก่อน
มาเล่นสุญญากาศ
รู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้น
ตอนนี้ปลดล็อกเองด้วย
สามารถ
เฮ้ย
บรรยากาศ
พี่เบียร์เปิดประตู
สักพักคน บรรยากาศ
บรรยากาศ
สามารถนำมารับประทานเป็นอาหารได้มีชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ ช่างมันเถอะ
ลักษสิ
จริงๆเอามาทำไมล่ะ
อ่ะรับประทานได้พี่เอฟออฟก่อนเลย โชว์โชว์โชว์
ปลุกน่ารัก
เนี่ยมันเป็นตัวอย่างเงี้ย นะฮะ
แมงวันชัด
เนี่ยฮะแล้วก็พอเข้าปากไป
สบายมาก
เฮ้ยมันจริง มันเฮีย มันครับผม
แก้มกับแคบหมูนะ
อย่างนี้
กินยังไงล่ะเนี่ยตรงนี้
จริงๆควรแถมน้ำพริกมาให้หน่อย
ใช่ครับ
ถ้าจะให้แค่หมูขนาดนี้นะครับ เอาของวันหน้าขอน้ำพริกด้วยน้ำพริกตาแดง
น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แกะไหมถ้าแกะอาจจะหมดนะ
ใช่ไหมครับอะไรที่ไม่กล้าแกะเพราะผมกินไม่หมดนะครับ
มาที่ของกินกันนะครับ เฮ้ยแต่เรามีน้ำพริกอย่างอื่นนะนั่นน่ะ
พี่นอนกินแล้วครับ พี่นอนกินแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ลองถามพี่นอนเลยครับ
ผมกินผิดสูตร
กินไงครับ
เขาต้องมีน้ำซอสด้วยอะ
เดี๋ยว จะเล่าให้ฟัง พี่นอ อย่างนี้เลยพี่นอเอาอันนี้นะอันนี้คือขนมจีนนะครับ
ครับ
อันนี้ขนมจีนครับเฮียพี่นอใส่ไป ขนมจีนใส่ไปแล้วพี่นอก็เอาน้ำพริกอันเนี้ยใส่เข้าไป แล้วเขาก็คลุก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 
กินแค่นี้เลย
แหกกัด
คลุกคลุกคลุกแล้วเขาก็กินไป
ครับ
กินไปจนหมดแล้วก็บอกว่ามันก็รสชาติมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ แล้วเราก็มาเปิดดูในถุง มี how to น้องเขาเขียน how to มาให้ด้วย
ซึ่งมันต้องทำยังไงบ้างครับขั้นตอน
เขาบอกว่าวิธีกินในวงเล็บเผื่อไม่เคยกิน คลุกกับขนมจีนหรือข้าวเปล่าใส่น้ำยาที่ให้ไปด้วยในถุงนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติ
อ่าฮะ น้ำยาอยู่ไหน
คืออันนี้ ยังไม่มีใครแกะเลย
ซึ่งไม่ได้ใส่
นอไม่ได้ใส่ครับผม แล้วก็มาบ่นว่าไม่อร่อย นี่ how to อยู่นี่วันหลังกินอะไรอยู่บอกก่อนมี how to อยู่
นี่
โอ้
เนี่ยจานอยู่นี่อยู่เลย
นี่หมดเกลี้ยง
หมดแล้วเนี่ย
นี่ขนาดไม่อร่อยนะ
ลองใหม่ไหม ลองใหม่ไหม
จัดไหม
ลองใหม่ดีกว่าลองใหม่ดีกว่า
จัด หน่อยจัดหน่อย
ชิม
ลองใหม่ดี
ช่วยคลุก
หน่อย
กว่าเอา
ให้หน่อยคลุกให้หน่อย
จานเอฟโชว์หน่อยโชว์ step how to หน่อย
ไม่อยากพลาดใช่ไหมเราอ่ะ
ไม่เคยกินไง
เฮ้ยรอบนี้ใส่แคบหมูด้วยอาจจะดี
ครบ
เพิ่มเหนียงเพิ่มเหนียง
ใส่ไปแล้วนะฮะ ขนมจีนไป
อันนี้เบียร์แกะแล้วครับกินเลย
อันนี้แกะแล้วค่ะคุณผู้ชม
อันนี้อาจารย์เหรออาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะ
ใส่เข้าไปเลย
ลืมมาบวม
ใส่ไปเลยนะคะ จะใส่อะไรก็ใส่ไปนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวนั่นอาจารย์เรานะ
แล้วก็น้ำยาที่น้องบอก
เออ
ที่พี่น้องไม่ได้ใส่
เทไปเลย รอบนี้ใส่นี่ด้วยนะ
ข้าวหมู น่ากินเชียว
น่ากินนะ
น้องเขาบอกให้ใส่นิดเดียว้แล้วใส่หมดถุง
โอ นี่เลย
โอ้โห เยี่ยมเลย
ถ้าเป็นครัวต้องให้ผมกินผมไม่รู้รสชาติที่แท้จริง
มา
ต่างฮะพี่นอต้อง
ตอนเริ่มต้น
ให้เราชิมหน่อย
โซโล่ก่อนว่ามันต่
อ่ะ
ชิม
างกันไหมกับ
ว่ามันต่างกันไหม ว่า
อ่ะ
พี่นอ
มันต่างกันไหม
เราต้องคลุกก่อนดิ
ต้องคลุกก่อนเขาให้เขาคลุกก่อนเหรอ เอาไม่ใช่
เงียบเลยถ้ามีกล่องนี่จะส่งให้แล้วครับ
เงียบเลย ขอคลุกก่อนขอคลุกก่อน
แผลหมกไม่ได้ปลอดภัยชิ้น
โอ้โหอร่อยจริง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
อะไรคะ
อันนี้ตั้งใจทำป่ะครับ
ตั้งใจดีครับผมแม่ถาม
ทำไม
คือจะดูไม่ตั้งใจก็ว่าแคบหมูหรือเปล่า
มันตัดยากอ่ะ
เดี๋ยวจากการ สีปาก
น่ากินว่ะ
ดีกว่าตอนแรกเลยพี่
เฮ้ย
ดีไหม
เฮ้ยมันดี
เห็นไหม วันหลังอะอ่าน how to
ส้มที่จริงจังมี
ขอโทษ คนขอโทษคนที่ให้มาด้วยนะครับ
แฟนบอยอะไรโพแฟนบอยผลิต
จำได้เมื่อกี้เจออยู่ที่ร้านข้าวเขาบอกเขาเอามาให้ เฮ้ยมันดีกว่าเดิมเยอะจริงๆขอบคุณมากอร่อยมากอร่อยเลย
นี่ซ่อมมาเลย
เอาเลย
ก่อนโค้ก
อ้าว
เป็นกุ้ง อ้าว
เออมีกุ้งแห้ง
เออ
กุ้งแห้ง
เลยแหละน้ำพริก
มีกุ้งแห้ง
มีกุ้งเสียบ
ชิมนิดเดียวไม่โดนกุ้ง กับแคบหมูด้วย อ้าวไม่ได้ติด
มันรั้ง
มันรั้ง โอ้ย เฮ้ย
ดีไหม
อร่อยมาก
เฮ้ยมันดีนะ
ขอชิมมาก
เฮ้ยมันดีมันดี
รู้เลยอยากรู้จักเลย
เฮ้ยอร่อยมาก
เราอยากทุกคนอยากรู้ไหมว่าก่อนที่ผมกินเมื่อกี้รสชาติเป็นยังไง อยากรู้ไหมเดี๋ยวทำให้กิน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบอร่อยๆอ่ะ
อ๋อ
กินเลย
ออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยอ่ะ
อร่อยมาก
มันเรียกว่าอะไรครับ
เออมันเรียกว่า
น้ำย้อย
น้ำย้อย
เนี่ยน้ำพริกน้ำย้อย
ย้อย
น้ำพริกน้ำย้อยจากแพร่
อ๋อ
อร่อยจริงๆขออนุญาต
อร่อยจริงเนาะ
ถ่ายให้หน่อย
น้ำพริกน้ำย้อยจากแพร่
เยี่ยมเลยอ่ะ
แล้วเส้นขนมจีนเขาแบบ เรียวเล็กมากเลย
อยากรู้ไหมที่ผมกินเมื่อกี้รสชาติยังไงบ้างอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่อยากรู้อ่ะ
โอ้ยหิวมีคนบอกว่าโอ้ยหิว โอ้ยหิว
How to